ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสองนะครับ ของร้านเคสเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ทางร้านมีรถไถมานำเสนอหนึ่งรายการครับซึ่งวันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ก็ สภาพนางฟ้าอีกเช่นเคยครับผมรถสภาพเดิมบางเลยครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับนำเสนอสำหรับคลิปนี้ ก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านได้อัปเดตลงไปนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะครับ สี่สิบแรงคูโบต้า จดทะเบียนปี หกสิบ นะครับคันนี้นะครับจดทะเบียนปี หกสิบ รถสภาพเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมนะครับ ยางเดิม คมใบดันเหลือเต็มครับ สีสันก็ยังสดสวยอยู่ ยางหน้าเหลือเยอะครับ ดอก นะครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับ ดูได้เลยครับ มาร์กแต้มสีอยู่ครบ คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับผมดูจากหัวน็อตนะครับผมหัวน็อตตรงนั้นก็ยังไม่เคยแกะน็อตไม่เคยขยับเลยครับผม พวกตามล้อตรงนี้ก็ลูกหมากเดิมนะครับ ล้อก็ยังไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะครับ ล้อหน้านะครับ แสดงว่ายังไม่เคยเปลี่ยนซีล เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับ หนังแท้จากศูนย์ครับอ่าไม่ขาดไม่สภาพยังโอเค หลังคาเดิมนะครับ ยางหลังก็ยางเดิมครับ ดอกเต็มๆใหม่ๆอยู่เลยครับ กระทะสวยๆเลย ผานก็เป็นตัวติดรถครับ สองสองหก อี Heavy Plus ครับตราช้าง ผานก็สวยครับ สีเดิมนะครับ ใบเป็นใบตราช้างใบเดิมนะครับผมอ่าตัวติดรถมาเลย นะครับ โครงดีสีเดิมนะครับ อ่าผานกับรถสวยครับตาม อ่าดูครับฝาไฮท้ายไม่เคยแกะสักจุดนะครับผมอ่า ถือว่าสภาพสวยอีกคันนึงครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับช่วงนี้มีแต่รถสวยๆครับ นะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่น แอล สี่สิบ หรือ สี่สิบ แรงคูโบต้าไม่ผิดหวังครับช่วงนี้นะครับได้แต่รถสวยๆเข้ามานะครับตัวนี้ก็เช่นกันครับสวยมากครับอ่ากระทะ หลังฝั่งขวาครับน็อตไม่เคยแกะนะครับดูจากแต้ม มาร์กแต้มสีที่ล้อนะครับผม ยางเดิมเต็มๆครับดันลอปนะครับ ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวดูชั่วโมงนิดนึงชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับผมอ่าก็สมสมตัวครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับชั่วโมง อาอาจจะดูสูงไปหน่อยด้วยนะครับสำหรับกับสภาพรถนะครับคือสภาพรถน่ะสวยแต่ชั่วโมง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะถือว่าเดิมๆ นะครับดูว่าพวกนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะครับน็อตพวกนี้เดิมทุกจุดนะครับผม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับเครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมน็อตไม่เคยขยับสักตัวครับทั้งคันเลย สีเดิมยังสวยครับไม่มีบุบไม่มีแตก นะครับทั้งหลังคาเบาะไม่มีขาดครับฝากระโปรงก็ยังสีเดิมสดๆนะครับไม่มีบุบไม่มีแตกนะครับกระจังหน้าก็ อ่าไม่มีไม่มีแบบนั่นเลยนะครับ กระจังหน้าเนี่ยมันไม่ได้ชนอะไรเลย บางคันนี่กระจังนี่จะบุบนะครับ นะครับคมใบดงอ่าคมใบดันนี่เหลือเต็ม ก็จัดว่าสวยอีกคันนึงครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สำหรับอ่าคันนี้นะครับนะครับอ่าปี หกสิบ นะครับ ตัวนี้นำเสนอราคาอยู่ที่อ่า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้อุปกรณ์ สอง ชิ้นส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ที่ร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ ลูกค้าท่านใด มีเงินสดก็รับรถกลับได้เลยนะครับอ่าแล้วก็มีส่วนลดให้ด้วยครับ เงินสดมีส่วนลดให้ ส่วนเงินผ่อนนะครับ สามารถผ่อนผ่านธกสหรือว่าผ่านอ่าลิสซิ่งได้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสมาชิกธกสยื่นเรื่องผ่านธกสมาได้เลยครับผม ทางเราทำเอกสารจัดส่งให้ธกสให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับ หรือถ้าไม่เป็นสมาชิกธกสนะครับ ก็สามารถวางดาวได้ครับผม ทางเรามีไฟแนนซ์รองรับให้นะครับผมอ่ายื่นเรื่องผ่านง่ายครับ ผ่อนผ่อนได้นานนะครับอ่ายาวนานได้ถึง เจ็ดสิบสอง งวดครับ หก ปี หรือจะเอาสั้นๆกันแล้วแต่ลูกค้าครับเลือกได้เรื่องของเรทการผ่อนส่งนะครับผม อ่าตัวนี้ก็ใช้เงินได้อยู่ที่แสนกว่าบาทครับ สบายๆนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สภาพสวยๆ นะครับผมขายทุกเงื่อนไขครับอ่าหรือว่าท่านใดมีรถเก่าอยากจะตีเทิร์นก็สามารถนำมาเทิร์นได้นะครับ อ่าแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้หมดนะครับ ทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ โทรมาคุยที่เบอร์ที่แจ้ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หรือจะเป็นคอมเมนต์ใน YouTube หรือจะเป็นช่องทาง Facebook ทักแชทมาได้ ไลน์ก็ไลน์เบอร์นี้เลยครับ เบอร์ โทรตามที่แจ้งนะครับ ชื่อไลน์ก็ชื่อไลน์เคสแทรกเตอร์ อ่า Facebook ก็เคสแทรกเตอร์ครับ ช่อง รถไถก็ช่องเคสแทรกเตอร์เช่นกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้อ่าขออนุญาตไม่ไม่สตาร์ทฟังเสียงนะ เพราะว่าสวยอยู่แล้วครับผม นะครับอ่าเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกสมบูรณ์ครับ รับประกันให้ได้เลย เพราะว่ารถสภาพยังเดิมๆนะครับ เครื่อง นิ่มๆ ปิ๊งๆ สภาพให้น้องๆรถใหม่ครับนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ แวะมาทดลองขับนะ หรือมาดูตัวจริงได้ที่ร้านเลยครับ ที่ร้านเคสแทรกเตอร์ตั้งอยู่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดถนนใหญ่เส้นสองสี่ครับ ใกล้ๆปั๊มพีที อยู่ตรงข้ามไปรษณีย์เยื้องๆเทศบาลหนองกี่นะครับผม ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชม หรือจะเป็นรายการอื่นๆ ก็มีให้เลือกหลายรายการไม่ว่าจะเป็น ค่ายอื่นก็มีครับยันมาอิสกินะครับยันมาอิสกินะครับหรือจะเป็นรถเกี่ยวข้าวใหญ่ นะครับ รถเกี่ยวข้าวคูโบต้าก็มีครับพวกนิวฮอลแลนด์ คูโบต้ารุ่น เอ็ม นะครับหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับลองแวะเวียนมาเลือกชมนะครับขายทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาต จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมเป็นอย่างสูงครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ